สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง After the Match นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เอ่อก็มาพูดคุยกันหลังเกมนะครับ ผมก็ ไม่ได้ ผิดคาดกันเท่าไหร่นะครับ ผมที่ก็หลายๆคนก็เห็นนะครับว่าส่วนใหญ่เขาก็มองว่าเชลซีไม่น่าจะ รอดนะครับ ผมก็สุดท้ายก็แพ้ไป แต่ว่าแพ้ในรูปแบบที่ผมมองว่า จุดดีเยอะนะนะครับ ผมจุดดีๆมันก็มีให้เห็นเยอะนะครับ ดีกว่าจุดแย่แล้วจุดแย่วันนี้คือ ที่เสียประตูนั่นแหละครับ ที่เกป้าตัดสินใจพลาดแล้วพลาดถึงสองครั้งเลยนะ อีกลูกนึงก็คือเกือบที่ฮาแลนด์เกือบจะชาร์จเสาไกลเข้าอ่ะที่ปล่อยบอลอีกแล้วนะครับ ผม เอ่อเป็นความผิดพลาดเลยนะผมไม่งั้นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ ไม่ไม่น่าผลงานแบบ อาจจะไม่ถึงกระทั่งแพ้เกมเนี่ยผมมองนะ เพราะว่า ไอ้สู้เนี่ยมันสู้ได้อยู่แล้วครึ่งแรกเนี่ยทำได้ดีมากเลยนะครับ แต่ว่าครึ่งหลังอาจจะ drop ๆลงไปแล้วด้วย ตอนแรกคือพอตเตอร์เขาคงวางแผนมารับมืออยู่แล้วครับ น่าจะเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ด้วยซ้ำมาแต่ว่า พอเสียทั้งพูลิสิกไปเสียทั้งสเตอร์ลิงไปแผนมันเปลี่ยนหมดเลย มันเลยทำให้โควาซิกกับซากาเลียก็ยืนกันสองคน แล้วก็ข้างหน้าก็เป็น อ่าใครบ้างอ่ะ อ่าชุกุเมก้าโอบาเมยองซีเยตเนี้ยแบบ มัน คือมันเลยทำให้เล่นไม่ได้อะครับ มันเล่น ระบบที่วางมาแต่แรกมันทำไม่ได้ ชูโวเมก้าไม่ใช่ปีกขนาดนั้น แล้วโอบาเมยองเนี่ย คือ ผมก็ไม่รู้นะว่า เขาแต่เข้าใจแหละที่ทำไมเลือก อ่าเลือก ทางโอบาเมยองลงมาก่อนอะไรเงี้ยเข้าใจครับ เพราะว่าเกมใหญ่อย่างนี้ไม่อยากจะเสี่ยงใช้โอมารีฮาชินสันใช่ไหมแต่ว่าคือ ด้วย ด้วยนักเตะผมมองนะมันน่าจะส่ง แบบ ฮัตชินสันก็ได้หรือ วันนี้คอนเนอร์กาลาเกอร์ตอนลงมาในช่วงท้ายๆเกมเนี่ย ขยันนะวันนี้เหมือนจะพยายามจะ ช่วยทีมอะนะครับคือเข้าใจเขาเลยเจตนาแต่ด้วยจังหวะอะไรต่างๆมันไม่เป็นใจเชลซีเป็นอย่างนี้ตลอดครับแบบ นักเตะบางคนที่เนี่ย ใจมันสู้มากแต่ว่า อะไรต่างๆมันไม่เป็นใจให้เลยบอลมันก็จับบอลทีก็บอลลั่นบ้าง ส่งบอลก็ล้นออกข้างบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับผมเห็นได้ชัดวันนี้แล้ว จุดหนึ่งที่ผมไม่ควรมองผมคิดว่าไม่ควรมองข้ามก็คือโควาซิชอะวันนี้ผิดพลาดก็มีนะพยายามเล่นจังหวะยากๆเกินไป นะแบบ ไม่ค่อยเป็นตัวเขาเลยนะ ช่วงที่แบบ top form อะ คือวันนี้เลี้ยงจะผ่านแล้วก็ไม่ค่อยผ่านส่งก็พลาดบางทีส่งก็เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลย เนี่ยมันแบบ คือทุกคนมันมันพยายามฝืน ฝืนชะตากรรมเอาง่ายๆเลยนะแบบฝืน เอ่อคล้ายๆแบบ คือกูจะสู้อ่ะแต่ ฟ้าไม่เป็นใจอ่ะประมาณนี้ถ้าจะพูดภาษาชาวบ้านนะอ่าแบบ อะไรไม่เป็นใจเลยอ่ะ นะครับ ก็เลย เป็นแบบนี้ นะครับก็เลยอ่า ต้องรับสิ่งที่เกิดขึ้นไปก็คือ แพ้ไปอ่ะนะครับผมนะแบบว่าโดยรูปเกมเนี่ยมันสู้ได้มากคือสู้ได้จริงๆอ่ะ มันเกินคาดอ่ะนะครับผมแล้วทำได้ดีด้วยนะแล้ววันเนี้ยผมมองว่าไม่แฟร์ที่จะ อ่าวิพากษ์วิจารณ์พอตเตอร์แบบ เสียหายอีกแล้วอ่ะ คือคุณ ไม่ใช่ว่าไม่สู้นะนะครับแต่สู้แต่คุณเมื่อคุณวางแผนการการเล่นมาแล้วอ่ะแต่เนี่ยมาเกิดเหตุการณ์อย่างสเตอร์ลิงเจ็บ แป๊บเดียวนะเล่นประมาณนาทีสองนาทีเองมั้ง เจ็บ สามนาทีประมาณนั้นให้ให้เต็มที่ครับ สามนาทีมาเนี่ยเจ็บ แล้วสักพักหนึ่งพูลิสิกเจ็บ คือทั้งสองคน อย่าลืมนะแฟนเชลซีเขาเป็นปีกธรรมชาติทั้งคู่เลย แต่คนที่ลงมาชุกโอเมก้าก็เม้นเลยใช่ครับไม่ใช่ปีกธรรมชาติโอบาเมยองใช่เล่นปีกได้แต่เขา ลายการยืนเขาไปแบบมันเหมือนทับคายฮาวเวสอะ มันเลยเล่นด้วยกันไม่ได้ครับแบบการลิงก์กันอะ มันไม่ใช่อ่ะ เออมันลิงก์กันไม่ได้ครับมัน คือโอบาเฮ้ยจะเล่นไปข้างหน้ามันก็ไม่ใช่ต้องเล่นมาเล่นปีกคายฮาวเวส จะต้องเล่น false nine ต้องลงมารับบอลก็ไม่ได้ ไม่รู้จะเล่นเชื่อมบอลกับใครถูกไหมครับ ก็เลยแบบ ทำอะไรมันมันยุ่งยากกลายกลายเป็นว่าเชลซีหลังจากเสียสองคนนี้ไปต้องไปเล่นระบบ สี่ สอง สี่ อ่ะ ประมาณนั้นเลย คือถ้าซีอ่ะตอนถ้าถ้าถ้าแบบตัวผู้เล่นยังครบอยู่นะแบบไอ้สเตอร์ลิงกับพูลิซิกไม่เจ็บอ่ะเออพูลิเอ่อบางทีซีเยตอ่ะจะเล่นเป็นตัว ทำเกมไปเลยมันจะอิสระกับเขาอ่ะ คือไม่ต้องพบไม่ต้องมาอะไรกับมันมากแบบไม่ต้อง อ่าคอยดูว่ากูจะเชื่อมบอลกับใครว่าอะไรเงี้ยคือตัวเองอ่ะรับบอลแล้วมันสามารถฉีกซ้ายฉีกขวาได้ไง วันนี้เห็นไหมครับ เดอะบอยอ่ะ พยายามหนีประกบการการประกบของโควาซิชนะหรือซากาเลียนะคือโยกซ้ายโยกขวาเลย พอ ไปทางซ้ายโควาซิชประกบมาทางขวาซากาเลียประกบประมาณเนี้ยคือสลับวิ่งเลย นี่มันเป็นกลยุทธ์ของเป๊ปครับอ่าไอตัวลุกข้างหน้าเนี่ยที่เป็นเดอะบอยเนี่ยจะซ้ายทีขวาทีแล้วแต่อยู่ริมเส้นบ้างแล้วให้แบบ พวกชัวกันเซโลไอพวกแบ็คของแมนซิตี้อ่ะหุบมาตรงกลางอะไรประมาณนี้มันทำให้ตัวเยอะอ่ามันทำให้ตัวผู้เล่นเยอะเป็นแผนของเป๊ปอยู่แล้วครับแต่วันนี้ครึ่งแรกเชลซีกระจุกกันอยู่ไง ด้านข้างก็จะขึ้นก็ลำบากนะครับเพราะว่า เหมือนคล้ายๆแบบเล่นแบบแผนวิงแบ็กอ่ะให้ชัวกันเซโลกับ กับทางฝั่งนู้นนะผมไม่ชัวร์นะเดี๋ยวดูรายชื่อหน่อยนะ เอ่อโฟเดนอ่าขึ้นเกมทั้งคู่ แต่ว่าโรดี้กับซิลแบบแบร์นาโดซิลวาจะเจาะก็ไม่ได้กุนโดกันก็ต้องลงมาล้วงบอล คือครึ่งแรกเชลซีคุมอยู่หมัดตรงที่ว่าแบบ อ่าทำให้แมนซิตี้ทำอะไรเข้าไปลำบากอ่ะตรงกลางแบบคล้ายๆแบบโยกซ้ายทีโยกลายการยืนขวาทีซ้ายทีก็โถมกันไปโถมกันไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยนะครับก็เลยทำให้แมนซิตี้อ่ะ โอกาสยิงไม่กี่ครั้งมั้งแต่ไอ้ลูกหนึ่งที่ฮาแลนด์ดีดด้วยซ้ายแล้วข้ามคานโอ้โหเกือบไปอ่ะลูกนั้นอ่ะนะครับเหมือนซิตี้ตัดบอลได้มั้งนะครับผมแล้วก็ ฮาแลนด์ยิงเข้าไปอ่ะยิงไปแล้วข้ามคานอ่ะเออ แต่ต้นเกมจริงๆอ่ะเชลซี มีโอกาสเหมือนกันนะนะครับที่ฮาแวร์ตซ์หลุดไปแล้วก็ ส่งให้ชูโอเมก้าและยิงติดบล็อกอ่ายิงคือเขาบล็อกได้พอดี พอซีเยกจะซ้ำมันก็ โดนแมนซิตี้เคลียร์ออกมานะครับผมแล้วก็ไม่ได้ลุ้นลูกนั้นนะครับ และอีกลูกหนึ่งที่อ่าแมนซิตี้ได้ลุ้นคือช่วง นาทีสามสิบประมาณเนี่ยนะครับกุนโดกันยิงแต่ว่าหลุดกรอบไปนะครับผมแล้วก็จังหวะต่อเนื่องที่โอกาสลุ้นประตูนะครับผม ฮาแลนด์เอาก่อนนะอย่างที่บอกครับฮาแลนด์ น่าจะเป็นกุนโดกันส่งให้แล้วก็ดีดด้วยซ้ายอ่ะ ข้ามคานไป นะครับเออประมาณนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ ถัดมาจากนั้นอ่ะพอจังหวะนั้นอ่ะจบไปอ่ะเชลซีขึ้นมาบ้างครับคายฮาแวร์ตซ์เปิดมาให้ชูโอเมก้านะครับผมถ่ายมาทางซ้ายแล้วก็ชูโอเมก้าลากไปแล้วก็ยิง ฉลับไม่ชัวร์ว่าฉลับโรดี้หรือคายวอลเกอร์ไม่รู้นะ นะครับผม คือฉลับคนหนึ่งอ่ะนะครับผมน่าจะเป็นคายวอลเกอร์มั้งฉลับแล้วไปชนเสาและซิตี้ก็เคลียร์ออกมานะครับผมแล้วก็จบครึ่งแรกไปทดแค่สองนาทีนะครับผมนำอ่าเสมอกันอยู่ขออภัยครับเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ พอครึ่งหลังลงมาเล่นเนี่ย ซิตี้แก้เกมไงรู้ไหมครับผมจะบอกนี้เลย คือเขาถอดเอาคายวอลเกอร์กับจัวคาซิโลออกแล้วส่ง ทางลูอิสกับทางอาคันยี่ลงมาเนี่ย คือเขามองว่าชูโอเมก้าไม่ใช่ปีกธรรมชาติคือถ้าเล่นแผนปกติปีกกับแบ็คเนี่ยมันจะช่วยกันเวลาเล่นเก็บรับแต่ทีนี้ชูโอเมก้าด้วยความเป็นกองกลางเขาความเข้าใจเกมอาจจะไม่เยอะ เขาไม่รู้อาจจะหน้าที่เขาคงไม่รู้ว่าต้องมารับด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็เลยเหมือนแมนซิตี้ปล่อยเกียร์ว่างไปเลยขึ้นทางฝั่งขวานะครับผมเบอร์แบบโจมตีคูคูเรย่าอย่างเดียวนะครับผมก็ มีลุ้นบ้างนะครับคือยังไงเลยมาแป๊บแก้คือทำให้เชลซีไม่ยืนอยู่ตรงกลางมากเกินไปแบบ ทำให้นักเตะเชลซียืนถ่างให้มันห่างๆกันไว้เพราะว่าแมนซิตี้จุดเด่นของเขาคือบอลทะลุช่องบอลบอลคือถ้ามีพื้นที่ให้เขาเล่นน่ะจะโจมตีและอันตรายมากสำหรับแมนซิตี้นะเขาเลยถ่างให้เชลซีเล่นให้กว้างขึ้นอ่ะ ให้ตัวนักเตะยืนกันกว้างมากๆให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อเขาเจาะตรงกลางได้ง่ายเพราะว่าเขาใส่ยัดกลางมาเยอะไง ให้ลูอิสมาอยู่ตรงกลางเลยมีทั้งกุนโดกัน อ่ามีทั้งแบร์นาโดซิลวาโรดี้โฟเดนอีกอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละ แมนซิตี้ทำอย่างนั้นเลยครับเป๊ปแก้อย่างนั้นเลยแล้วก็ถางให้เชลซีมันห่างๆเข้าไว้ มันจะดูแบบไม่กระจุกเกินไปแล้วมันเจาะยาก แล้วก็ โจมตีเรื่อยๆนวดเรื่อยๆนะครับผมเกือบได้ที่ฮาแลนด์ยิงเองต้นครึ่งละครึ่งหลังอ่ะแต่หลุดกรอบไปนะครับผมแล้วก็บีบยังไงก็ได้ให้เชลซี เล่นบอลกันยากอ่ะในการต่อชิ่งกระหน่ำยาก pressing หนักๆแล้วเชลซีก็เสียบอลหน้าประตูแล้วเกือบเสียแล้วก็เชลซีลุ้นอีกจังหวะหนึ่งไอ้ลุ้นที่สุดแล้วอันนี้ใกล้ช่วงเมกาใกล้เคียงสุดแล้วแต่ ไอ้ช่วงครึ่งหลังอ่ะลูกยิงซิลวาที่ ไคฮาวเวสพักบอลแล้วบอลมันมันแรงไปอ่ะอ่าไม่ได้อยู่กับตัวแบบบอลมัน ไปข้างหน้าเยอะเกินไปแต่ซิลวายิงทันทีแต่ว่าบอลหลุดกรอบไปนะผมหลุด หลุดเสาทางซ้ายมือไปอ่ะนะผมก็เลย ไม่ได้ลุ้นอะไรนะครับผม นะก็แบบเชียวไปเกือบเกือบได้ประตูนะครับแต่ว่า เนี่ยส่วนใหญ่ที่แมนซิตี้ขึ้นมาขึ้นขึ้นทางคูคูเรย่าเพราะว่าคูคูเรย่าเหมือนกับรับบทบาท อ่ารับอยู่คนเดียวอ่ะเหมือนโดนดวลลวนลุมอ่ะ อ่าโดนลุมทั้งสองสองหรือสามคนนะครับแต่ว่า อีกลูกหนึ่งจังหวะหนึ่งที่แมนซิตี้เกือบได้ก็คือเดอะบอยยิงหลุดเสาแรกไปเองนะครับแต่ในกรอบเขตโทษแล้วยิงหลุดเสาแรกไปจนกระทั่งมาถึงช่วงนาทีหกสิบกว่าๆแล้วหกสิบสองอ่ะ คือเหมือนบอลจะซิตี้จะเสียแต่ว่ากลายเป็นว่า อ่า ทำขึ้นมานะครับผมคือต่อบอลขึ้นมานะครับผมกุนโดกันจ่ายให้อ่า ทาง อ่าเดอะบอยแล้วก็ให้กิริตกิริตเปิดไปลูกนั่นแหละครับเปิดไปเสาไกลบอลไม่ได้แรงมากนะน้ำหนักคือเกป้าจะรับก็รับได้นะแต่เหมือนปล่อยบอลอะ สไลด์แบบสไลด์จะล้มตัวจะจะรับบอลแต่การว่าปล่อยบอลให้มันไปเสาไกลแล้วคูคูเรย่ามันชาร์จไม่ถึงไงตัวมันสั้น ตัวไม่สูงไงก็เลยไปเข้าทางริยาดมาเลส ยิงเข้าไปนะผม นำหนึ่งศูนย์ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคือผมดูเกมอ่ะ ผมก็เลยคิดว่าโอ้โห ชัดเลยซิตี้จะคุมเกมเลยก็จริงครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นหลายครั้งไอ้ลูกต่อมานะครับนาทีประมาณเจ็ดสิบกว่าๆที่เดอะบอยปาดเข้ามาตรงกลางแล้วเกป้าปล่อยไปอีกแล้วปล่อยไปเสาไกลแล้วฮาแลนด์เกือบชาร์จได้อ่ะ โอ้โหเกือบเสียลูกที่สองอ่ะนะผมก็เลยหืมนะ ก็เลยแบบเอาอีกแล้วแบบพลาดอีกแล้วครับเกป้าจังหวะนี้นะครับผมก็เลย รอดการเสียประตูที่สองไปอ่ะ เดอะบอยผ่านคูลิบารี่มาได้แล้วนะแต่เกป้าปล่อยแล้วมันหลุด หลุดไปทางเสาไกลฮาแลนด์เกือบทำได้นะผมเกือบชาร์จได้แต่บอลมันไม่ถึงเขาไง นะผมก็เลยนำอยู่แค่ลูกเดียวสำหรับซิตี้ส่วน เชลซีลุ้นท้ายเกมก็คือลุยส์ซอยิงข้ามคานไปคือเชลซีหลุดขึ้นมา สามสี่ คนเลยนะแล้วก็ชูเวเมก้า อ่าคือเหมือนตัดบอลได้นะโคเซตเบิลให้ชูเมก้าแล้วก็อ่า อ่าส่งบอลไปทางซ้ายนะผมที่ลุยส์ฮอลโล่งอยู่แล้วก็คือเจ้าตัวลากไปยิงเลยนะผมเพื่อนรอตรงกลางเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะเปิดมาเนี่ยมันจะผ่านหรือเปล่าไงนะครับผมมันยืนคือซิตี้ก็ยืนแบบให้ส่งบอลพลาดอ่ะไอ้ไอ้ไม่ใช่นะให้คือยืนแบบ ให้ส่งบอลยากอ่ะแบบเปิดมาก็ติดอะไรมาเนี่ยก็เลยลุยส์ฮอลยิงตัดสินใจยิงเสาแรกแต่บอลเหินข้ามคานไป แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรจบเกมไปเชลซีก็แพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งนะแพ้แมนซิตี้ไป นะครับผมช่วงหลังไม่ค่อยชนะเขาเลยครับเดี๋ยวเจอกันอีกวันอาทิตย์เนี้ยนะครับผมเจอ เอฟ เอ คัพอีกนะครับผมแล้วก็เอ่อก็ไปว่ากันต่อในเกมนั้นนะแต่เกมเนี้ย วันนี้คนที่โชว์ของน่าจะเป็นเดนิสซากาเลียวันนี้ครองบอลครึ่งบอลหลบนักเตะแมนซิตี้โอ้มีอยู่จังหวะนึงอ่ะ โอ้โหครึ่งบอลหลบไป สองสาม คนที่พลิกตัวแล้วก็ครึ่งหลบเดอะบอยกุนโดกันแล้วก็ไปต่อโอ้โหครึ่งแบบดีมากเลยนะนะผมทำได้ดีเลยนะสำหรับเดนิสซากาเลียเนี่ย เป็นอะไรดีมากนะถ้าเซ็นถาวรแล้วเป็นแบบตัวเลือกอะเป็นทางเลือกอะไรแบบนี้นะครับผมคือ ไม่ได้แบบเชิงอะไรแต่คือน่าจะแบบว่ามีโอกาสได้ลุ้นลงสนามได้เออประมาณนี้ครับแบบเป็น เป็นแบบอ่านักเตะอีกคนเป็นอีกทางเลือกนึงในการเล่นแผนอะไรเงี้ยแบบสามารถจัดทัพอะไรอย่างนี้ได้แล้วเป็นอีกตัวเลือกนึงเป็นหมากอีกตัวนึงอะไรแบบเนี้ยนะครับผมนะก็น่าสนใจนะ เห็นแวบๆน่าจะเซ็นถาวรแค่ยี่สิบแปดล้านยูโรมั้งยี่สิบห้าล้านปอนด์ประมาณเนี้ยยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ล้านปอนด์ประมาณเนี้ยแต่ผมก็ไม่มาก็ไม่แม่นตัวเลขเท่าไหร่นะระหว่างปอนด์กับยูโรนะผมประมาณเนี้ยประมาณยี่สิบแปดล้านยูโรนะผมที่ เชลซีมีออปชั่นเซ็นนะครับผมสำหรับเดนิสซากาเลียนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมทั้งหมดนะที่ว่าไปนะผมจังหวะต่างๆคือของซิตี้ลุ้นเน่งๆก็นั่นแหละครับ ฮาแลนด์ดีดข้ามคานแล้วก็มาได้ประตูจากริยาดมาเลสแล้วก็อีกลูกนึงที่เกป้าปล่อยอีกสองจังหวะเลยครับปล่อยให้บอลมันไปเสาไกลแล้วก็ ให้นักเตะซิตี้ชาร์จอะแต่ว่าไอ้ลูกของฮาแลนด์เนี่ยเขาชาร์จไม่โดนบอลมันล้นไปนะผมโดนไม่เต็มอ่ะแล้วบอลมันก็ถลายออกข้างไปไปด้านข้างนะครับผมนะก็เลย รอดตัวในการเสียประตูที่สองแต่เชลซีก็พยายามจะทำเกมรุกอ่ะพยายามบีบอะไรแต่ว่าก็ไม่ดีพอก็เลยแพ้ไปนะครับก็ ไปว่ากันนะครับสำหรับแผนการเล่นที่พอตเตอร์จัดมาตอนแรกมันแผนเงี้ยครับ ตามจริงสเตอร์ลิงจะเล่นริมเส้นมากกว่านะแล้วก็ซีเยตอยู่ตรงกลางหรืออาจจะให้สเตอร์ลิงทำเกมแล้วซีเยตใช้แบบอยู่ทางริมเส้นแล้วก็เปิดบอลเข้าไปอะไรประมาณนี้แบบเล่นตำแหน่งในทีมชาติโมร็อกโกเลยเพราะว่าช่วงก่อนเกมเนี่ย เมสันเมาส์มีอาการบาดเจ็บนะครับผมนะก่อนเกมด้วยนะมีอาการบาดเจ็บนะผมก็เลยไม่ได้ใช้ก็เสียไปอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ เชลซีเจ็บ เยอะมากนะครับผม ไล่ไปเมนดี้ครับหนึ่งลิสเจมส์สองโฟฟาน่าสามชิเวลสี่เอ็งโกโลกองเต้ห้าเมสันเมาส์หกลอฟตัสชีกเจ็ดโบย่าแปดสเตอร์ลิงเก้าพูลิซิกสิบ สิบคนนะครับเจ็บ นะเจ็บล่าสุดก็สเตอร์ลิงกับพูลิซิกไม่รู้ว่าจะพักนานขนาดไหนนะเพราะว่า PremierLeague สัปดาห์หน้าเราเจอฟูลแลมนะบุกไปเยือนฟูลแลมลอนดอนดาร์บี้ของจริงนะเพราะว่าฟูลแลมกับเชลซีถ้าเป็นอลีกันก็คืออลีกันตรงๆจริงๆนะครับผมถ้าสลับลอนดอนดาร์บี้ เราไม่ได้แบบดาร์บี้แมตช์แบบ ขนาดนั้นกับอาร์เซนอลกับกับสเปอร์เพราะเขาอยู่ทางเหนือนะแต่ว่าฟูลแลมกับเราเนี่ย เป็นอลีกันมาแบบชัดเจนอ่ะเพราะว่าอยู่ละแวกเดียวกันนะสำหรับฟูลแลมนะ ก็เลยต้องรอลุ้นอีกทีต้องเช็คดีว่าสเตอร์ลิงกับพูลิซิกจะเจ็บขนาดไหนแต่สเตอร์ลิงผมว่าหนักกว่าพูลิซิกนะพูลิซิกอาจจะเป็นข้อเท้าอะไรเงี้ยแต่ว่าสเตอร์ลิงเนี่ยเป็น hamstring นะครับไม่รู้จะหนักขนาดไหนด้วยนะเพราะว่านั่นแหละจังหวะที่เขาเจ็บอ่ะเขาพยายามตอกส้นแต่ว่าคือขากระตุกไงนะผมผมไม่แน่ใจว่าขวาหรือซ้ายนะนะผม เขากลุ่มๆอ่ะกลุ่มที่น่าจะขวามั้งนะครับผมนะถ้าที่เจ็บเจ็บไปนะครับถ้าผิดขออภัยนะไม่ไม่ซ้ายก็ขวาเนี่ยไม่แน่ใจนะครับผมก็เลย น่าจะเป็นห่วงมากกว่าพูลิซิกนะครับสำหรับราฮีมสเตอร์ลิงนะก็จางแฟนประมาณนี้ครับเคป้าผู้สาวตัวครับแนวรับ back four ก็คูคูเรย่าคูลิบาลี่ซิลวาแล้วก็อัสปิโกต้าตรงกลางก็โควาซิกกับซากาเลียนะสามแนวรุกพูลิซิกสเตอร์ลิงซีเยตแล้วก็หน้าเป้าเป็นคายฮาเวสนะครับสำรองวันนี้ใช้ ครบห้าโควต้าเลยนะครับก็ ด้วยอาการบาดเจ็บสองรายนะครับผมแล้วก็ อีกสามคนลงมาพร้อมกันเลยในช่วงนาทีหกสิบแปดนะครับผมก็คืออ่ะโอบาเมยองแทนสเตอร์ลิงก่อนนะนาทีที่ห้าเลยนะครับชูเมกาแทนพูลิซิกนะครับผมช่วงในครึ่งแรกเลยนะครับผมแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนสามคนรวดนะครับโอบาเมยองออกนะ เรื่องเหมือนพอตเตอร์เขาพูดหลังเกมว่าแบบเรื่อง energy อ่ะใช้พลังงานอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ไม่ชัวร์นะนะผมเขาพูดประมาณเนี้ยนะผมเรื่อง energy อ่ะเขาบอกอย่างเงี้ยนะครับผม ฮัตชินสันครับลงมาแทนโอบาเมยองแล้วก็ ลุยส์ฮอลครับมาแทนคูคูเรยาตามตำแหน่งแล้วก็คอนเนอร์กาลเกอร์แทนฮาคิมซีเยตนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับรายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองที่ส่งมาทั้งหมดห้าคนนะครับ สถิติหลังเกมนะครับก็โอกาสยิงสอบแปดครั้งเข้ากรอบสองนะครับเชลซีนะ ก็น่าจะเป็นลูกชูโอเมไม่แน่ใจว่าชูโอเมก้าเขาจะนับเป็นลูกยิงเข้ากรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะแต่ลูกซิลวาเนี่ยยิงหลุดกรอบแน่นอนนะในช่วงต้นครึ่งหลังนะที่ยิงหลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับผมจากจังหวะที่ คาฮาแวร์ตจับบอลลั่นแล้วมันมันยาวอ่ะจับบอลแล้วมันยาวไปไกลตัวไปนะครับผม สัมผัสบอลไปเจ็ดร้อยสิบสองครั้งนะผ่านบอลไปห้าร้อยสี่สิบครั้งก็ไม่ได้ห่างอะไรกับซิตี้ขนาดนั้นนะนะครับผม ก็ล้ำหน้าไปสองครั้งสองใบสองใบเหลืองก็คือช่วงท้ายเกมนะคือโคสิตตัดเกมแล้วก็คูลิบาลี่นะครับผมนะที่ตัดเกมเช่นกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับเชลซีนะแล้วก็เดี๋ยวล้ำหน้าสองเตะมุมสามนะครับผมเสียฟาวไปเก้านะครับสำหรับเชลซีนี่เป็นทั้งหมดสำหรับสิ่ง ที่เกิดขึ้นในเกมวันนี้ครับทั้งสถิติแล้วก็รูปเกมที่เกิดขึ้นนะครับผมผม เอาเป็นว่าเกมนี้ก็คือแพ้ลูกเดียวแต่แบบมันมันมันไม่ควรที่จะ ตำหนิอะไรมากขนาดนั้น นะครับ ไอ้คนที่มันมันจะวิพากษ์วิจารณ์หรือจะอะไรเงี้ยผมว่าก็คือเขาหาเรื่องให้มันมีอ่ะ คืออะไรจะแย่มันก็แย่ไงครับผมเขามองอย่างนั้นนะครับผมเขาไม่ได้แบบว่า เข้าใจบ้างอะไรบริบทต่างๆอะไรแบบนี้ไม่ใช่ว่าโอ้โหอะไรก็ บ่นทุกอย่าง นะครับอะไรมองอะไรก็ผิดไปหมดนะครับผมผมว่าให้มอง mindset ใหม่ๆแล้วกันนะ เซต mindset ตัวเองอ่ะนะครับผมคิดใหม่ๆบ้างนะครับผมมอง โดยรวมมองลึกๆลงไปบ้างนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมเห็นใจเขาบ้างถึงแม้ เราจะไม่ได้แบบเชียร์โค้ชคนนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่แรกนะครับแต่ว่าในเมื่อเขามาคุมอ่ะ มันจะจะยังไงอ่ะชื่อมันก็ชื่อชื่อขึ้นหลาอยู่แล้วว่าเขาเป็นเฮดโค้ชเชลซีอ่ะ จะว่าตลอดเลยเหรอตำหนิทุกทุกเกมเลยใช่ไหม ตำหนิแบบคือเกมเนี่ยโอเคเลยนะแต่ก็หาเรื่องอ่ะเข้าใจไหมครับหาเรื่องตำหนิไง นะครับผมคนมันจะมองอย่างนี้มันก็ไม่แปลกครับก็ปล่อยเขาไปนะ นะครับผมสำหรับแฟนเชลซีน่าส่วนใหญ่อะยังไงก็หาเรื่องอ่ะหาจนหาจุดตรงที่แบบ วิพากษ์วิจารณ์ด่าได้อ่ะเออด่าพอตเตอร์อ่ะนะครับผมหาจุดตลอดนะครับผมนะก็หาเรื่องอยู่ตลอดเวลาประมาณนี้นะผมก็เลย ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วไม่ได้ใส่ใจด้วยนะผมช่องผมก็พูดแบบนี้นะผมคือใครเป็นโค้ชผมก็ support จนสุดทางอ่ะถึงแม้มันจะไม่ถูกใจเราก็ตามนะครับผมมันจะแย่ก็ตามแต่ว่า เอาเหตุผลด้วยบริบทสิ่งที่เกิดขึ้นขนาดเจเกนคอปยังว่าเลยยังยังอ้างเลยว่าเรื่องอาการบาดเจ็บมันก็มีส่วน ใช่ครับมันมีส่วนอยู่แล้วแต่ถึงแม้มันจะไม่มากก็ตามแต่มันมีส่วนไง การจัดทัพการวางแผนกลยุทธ์ อะไรแบบเนี้ย เขาตั้งใจจะมาอย่างนี้ เนี่ยเจอแบบเนี้ย ไม่มีใครมันก็แบบมันก็ปวดหัวมันก็จัดทีมยากครับมันคิดเยอะนะครับผมก็เลยก็ต้องฝ่าฟันกันต่อไปพยายามกันต่อไปหาจุดลงตัวต่อไปหาจุดเปลี่ยนต่อไปอะไรแบบนี้ก็เลยเรื่องดีๆก็นักเตะครับที่เห็นเห็นก็พวกดาวรุ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะทำนะไม่แน่ก็อาจจะวันศุกร์หรือวันเสาร์นะผมมีในใจแล้วคนหนึ่งนะครับผมพอดีเขาขึ้นมาซ้อมชุดใหญ่นะก็เลยเดี๋ยวเตรียมข้อมูลไว้แล้วเดี๋ยวจะทำนะครับสำหรับช่วง Academy of Blue นะสำหรับอาทิตย์นี้นะครับผมก็เลยคือมันมีเกมกลางสัปดาห์แบบนี้ก็เลยไม่ได้ทำอ่ะนะครับผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะทุกทีจะมาวันพุธพฤหัสอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่า มันมีแมตช์นะครับผมมันมี match day ก็เลย ทำช้าไปหน่อยนะครับผมทำทำล่าไปหน่อยนะครับผมก็เลยขออภัยไว้แล้วกันนะครับแต่ว่าส่วนสัปดาห์นี้น่าจะได้ก่อนเกม เอฟ เอ ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลงนะครับผมในส่วนของ Academy of Blue ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับผมถ้า ชื่นชอบนะก็พยายามกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับผมแล้วก็ Subscribe กันเยอะๆนะสำหรับวันนี้ในช่วง After the Match เกมที่เชลซีเปิดบ้านแพ้ให้กับแมนซิตี้ไปศูนย์ต่อหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ